วันนี้เราจะไปปิคนิคนะคะ แล้วก็มาแวะซื้ออาหารเที่ยงก่อนไปค่ะ อยู่ที่ร้าน Taco Bell ค่ะ มาตอนก่อนเที่ยงคนไม่มีเลยนะคะ ร้านก็จะเป็นอาหารทาโก้นะคะ นาโชอะไรพวกนี้ค่ะ เป็นของเม็กซิกัน ก็จะมีเมนูให้เลือกคล้ายๆกับ KFC คล้ายๆกับ McDonald's นั่นแหละ ของเฮอร์นันได้แล้วค่ะ โอเค thank you. ได้แล้วค่ะ We bring lunch, okay?
Alright.
Yeah, we bring lunch and then eat in the mountain. You wanna ring the bell?
But they don't have that.
Okay, okay, let's go. Oh, sorry.
Let's go.
Let's go. Hola. อาหารเที่ยงของเรา Taco Bell ร้าน Taco Bell.